ปาเทพเชียงใหม่ 2022 ถึงแล้วค่ะ
แอร์สองเครื่อง
นี่
ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนั่งอยู่บนโซฟาเหมือนอยู่บ้าน
เหมือนอยู่บ้านแต่อยู่บนรถ
ก็คือต้อนรับอย่างดีนะคะ
ด้วยคุณคนนี้ค่ะ
คุณ daddy นะแต่ว่าก็
เกียร์
ซิ่งก็ซิ่งก็แซ่บเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวขาหมูที่ป้าชอบมากแล้วป้าก็บอกว่าอร่อยมาก
มาเลยคอมเมนต์ว่า
เดี๋ยวเราลองไปดูจะดูซิว่าอร่อยจริงหรือเปล่าคุณ
ไปกันค่ะ
ถึงเชียงใหม่แล้วจ้า คุณวิซี่ออยด้วยรถลิมูซีนคันหรูคันโก้เบาะแดง
มีโซฟาสีแดงเมื่อกี้อยู่ตรงสนามบินคนมองเต็มเราอยู่กันที
เราอยู่กันที่
่
บะหมี่เจ๊หัวนะคะ ก็ร้านนี้ฟ้า recommend มาเลยว่าข้าวขาหมูอร่อยมาก แต่ว่านอกจากข้าวขาหมูแล้วอ่ะเขาก็มีอย่างอื่นด้วย ก็เดี๋ยวจะมาลองกินดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปกันเลย
อะไรอร่อยคะอะไรอร่อย
อะไรหรออร่อยหมดเราชอบกินอะไรเลือกเอาเลือก
อร่อยหมด เองด้วยนะ homemade สุดๆ บะหมี่เส้นสดค่ะเขามีร้านทำอยู่ตรงนั้นเลยใช่เส้นน่ากินมากเป็นบะหมี่ขาหมูค่ะ ขาหมู
อ่า
นิ่มๆ
รอรอรอพอแล้วพอข้างบนเสร็จ
อร่อยมาก อร่อยมาก ขอชิมเส้นสิ
เดี๋ยวชิมชิม คุณน่าจะกินนะ
เส้นเหมือนไม่เคยกินมาก่อนมันแบบ original เส้นสดอร่อยมาก อะไรเอ่ยวันพุธ อะไรเอ่ยวันพุธวันนี้วันพุธ วันพุธ
ก็ที่ฐานอยู่ข้างนอกกันเลย
ไหว้แบบมีแอร์ก็แล้วกันวันนี้
เนี่ยนะ ไม่ต้อง
เปิดให้แป๊บนึง
เราไม่ต้องสอนยิ่งกว่านี้อีกเลย แล้วก็ไปล่างหมดแล้ว นะไปที่มันหมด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 แล้ว ได้สบาย
อุ้ยฟ้าสวยมากวันนี้นะคะถึงที่ วัดพระธาตุดอยคำนะคะแต่เราต้องขึ้นเขาอย่างไกลโพ้น แบบนี้วืดวืด ไปเจอกันข้างบนค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ถ้าได้ทำแดดแรงมาก วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ เป็นวันพุธ เราก็คือ must have item กับทุกคน เสื้อกันยุย ต้องมีนะคะ
ก็
แก้บนเสร็จเรียบร้อย
ใช่ก็ครั้งที่แล้วขอไว้ ครั้งนี้ก็เลยมาแก้บน
ปังจริงบอกทุกคนว่าควรมากันนะคะ
เพื่อความปังเพื่อทุกอย่าง
ใช่ที่นี่ก็คือ
มามูกันค่ะ
เขาก็จะเน้นดอกมะลิเนาะ
ใช่ก็ถวายเป็นดอกมันมะลิสีขาวก็ทางขึ้นของวัดอะก็จะ
มีขาย
มีขายเรียงรายเต็มไปหมดเลยก็เลือกสรรได้
ใช่ แต่เขาบอกว่า ถ้าบนอ่ะ ให้บน50พวงขึ้นไปค่ะ
ใช่แต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ เราแหละ
เราศรัทธาเท่าไหร่นี่แหละ
ใช่ อย่าลืมมากันนะคะ ค่ะ ก็คือว่าเราไปคาเฟ่
เรามาเจอร้านเด็ดร้านเด็ดร้านดังคือตอนแรกเราจะไปคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่ที่คุณคนนี้หานะคะก็คือปิดก่อนเวลาเพราะวันนี้เป็นวันหยุด
ใดๆคือเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
ก็คือนกจ้าแต่ว่าเรามาเจอร้านนี้คือน่ากินมาก
ทุกคนวิปเขาล้นมาก
คือเราเป็นสายวิปครีมอะแล้วคือมาเจออย่างนี้คือตายไปเลย
แล้วก็คือหิว เพราะว่าแบบอยากกินน้ำอ่ะก็เลยจอดเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็คือพบเจอกับวิปปิ้งครีมอันนี้ทุกคนดูวิปปิ้งครีมอันนี้
ดูดิดูดิดูดิ ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าวิปปิ้งครีมยีราฟก็คือจะได้สูงๆเลยแม่เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าแบบมันเป็นยังไงเนาะ
ราคาดีมาก ใช่ค่ะ ได้แล้วอันนี้เป็น white malt นมปั่นนะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมแบบยีราฟ <laughs> แก้วยาวมาก แก้วแบบยาวกว่าหน้า เจ๊ฝ้ายของเจ๊ฝ้ายอะไร
อันนี้บลูเบอร์รี่ปั่นยีราฟค่ะวิปครีมก็คือจุกมากแก้วใหญ่กว่าหน้าแบบ2 เท่าว่า
ในราคา 50
นั่นแหละ ถูกมากอย่าเอากลับบ้าน
นี่ค่ะ เป็นที่รถ food truck ตรงนี้ เก๋มาก
เก๋มากจริงออกไปกินก่อนนะคะ
ขอตังค์นะคะ วิปปิ้งครีมแบบมีรสชาติด้วยนะ อ้วนตายไปเลย ก็อยู่กันที่แมคโครค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปอยู่บนดอยกัน แล้วเราจะมาซื้ออุปกรณ์ไปทำชาบู คืนนี้เราจะไปกันที่
ดอยสะเก็ดค่ะเราจะขึ้นดอยไปนอนบนดอยกันและนอนบนดอยของคู่กับดอยคืออะไรก็คือหม
ชาบูหมูกระทะ
ู ใช่ค่ะคืนนี้มันต้องเลิศมันต้องปังมันต้องปัว
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งของกินกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว
เจอกันคืนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยตึงเท่านะคะ ตอน4โมงปลายๆ เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงนะ 5โมง 5โมง สวยมาก สวยมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงนิดๆนะคะ แนะนำให้มาเวลาช่วงนี้5โมง4โมงปลายๆ คือแบบ สวยมากจริงๆ วิ่งกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหมดแล้ว พระอาทิตย์จะไปแล้ว เราต้องวิ่งแล้วค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ ไปค่ะ วิ่งค่ะ ตรงนั้นค่ะ
Mission complete ค่ะ เรามาทันเวลาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ก็คือ
คือวิวดีมากรับไปแล้วจ้า
หลับไปแล้ว มองไม่เห็นแล้วจ้า แต่ ว่าเราได้รูปนะดีใจ
bye bye น้องนะ ใช่ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ารูปจะเป็นยังไง คือแบบเก๋กรู
คุ้มค่าการวิ่งเมื่อกี้มาก
ใช่
41 บาทเลยเหรอ เราถึงดอยสะเก็ดกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นบ้านพักของเพื่อนป่าก็คือแบบว่าทางการไม่ได้เปิดแอร์แต่คือเย็นแล้ว ให้คุณแม่ทำอะไรคะทำอะไร
ทำกับข้าว
เตรียมอาหารทำชาบูค่ะอ่ะ
เอามาไปยกไปตั้งเลยเขียนได้ไหม
เรียกไปตั้งละหนึ่ง
มาทำไมกัน
อันนี้ก็คือทอดอะไรอยู่คะ
เรื่องอะไร
เตียง
ทอดหอยจอกับอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นปลาเส้นค่ะ เป็นแผนกของทอด
กลับไปก็คือตัวตูบตัวตูบ เป็นลูกหมูให้คุณแดด เรากำลังเตรียมอะไรอยู่สรรพสิ่งที่ซื้อมาจากแมคโครค่ะไปดูกัน ให้ค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ ก็คือของทอดต่างๆก็เป็นหน้าที่ฉันเองนะคะ
หน้าที่เธอแล้วสิ่งนี้คือเรามีอะไร
อันนี้ก็คือ
ปาต้องโกะนมสด
ปาต้องโกะนมสดอยากกินมาก
ส่วนอันนี้ก็คือหม่าล่าหม่าล่าแล้วก็โอ้
หมาล่าหมาใจ
my god
นะจ๊ะ
อ้วนไปให้ตุก
ชาบูที่ดอยสะเก็ดนะคะวัน
เปิดเบียร์
นี่ค่ะ
นี้นี่คือเรา
เราเป็นสำหรับญี่ปุ่นค่ะ
สำหรับญี่ปุ่นดูจากหม้อดูจากหม้อก่อนนะ
หม้อเรานี่ค่ะ ไม่ธรรมดา มีรากผักชีด้วย เอาอะไรไปธรรมดา ต้มต่อไปก่อน แล้วก็หมูที่เราซื้อแมคโคร ใดๆผักสำหรับญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ
ของทอด
หอยจอของทอดที่ต้องมี และผักบางเฉียบที่เราต้องการ นี่
อากาศหนาวๆกินกันคือเข้าสุดๆ ตอนนี้อากาศดีมากเราไม่ได้เปิดแอร์เลย เหมือนแบบเออใช่เหมือนเปิดแอร์เลยคือแบบ
โนพัดลมด้วย มาก
มันชิลอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปละ
โอ้โห เมนูสำหรับญี่ปุ่น หมูจุกจูหม้อไฟ
เฮ้ยหิ่งห้อย
ไหนหิ่งห้อย
อ้าว ไปอ่ะ
นี่ไงที่มือพี่เขาอะไม่เห็นเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหิ่งห้อย
อุ้ยอุ้ยจริง อุ้ย อุ้ย วันนี้เราไปม่อนกูเวนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2แล้วนะ เราก็มาตะลุยสายมูกันนะคะหวังว่าวันนี้วัดที่เราไปจะไม่ติดแบบเมื่อวานนี่วันนี้เราถึงนี่แล้วค่ะม่อนกูเวนค่ะ เขาบอกว่าที่นี่ก็คือเด่นดังเรื่องสายมูใครแบบมูต้องมาค่ะศักดิ์สิทธิ์มากมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยนี่เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะข้างในต้องว่ายังไงบ้าง เราถึงแล้วนะคะม่อนกูเวนค่ะ นี่
แจ็คพอตแล้วนะ
มีชุดธรรมดากับชุดแจ็คพอตเราเอา
แจ็คพอตแจ็คพอต
แจ็คพอต ไป คนละชุดคนละชุดค่ะ ชุดแจ็คพอตค่ะชุดแจ็คพอตเราจะเอาแจ็คพอตกลับบ้านหรือเปล่าวันนี้ นี่ค่ะเราก็มาไหว้ที่ ตรงนี้นะคะ
ได้นะ
เขามีคำอธิษฐานแล้วก็คำบอกให้หมดเลย สวยมากขออนุญาตนะคะ นี่ที่เขามีให้ก็จะมีดอก ดาวเรืองหนึ่งพวงค่ะคาถาบูชาท้าวเวสแล้วก็ไปฝากดวงชะตาต่างๆน้ำมันธูปเดี๋ยวเราไปจุดธูปอธิษฐานขอพรกัน ค่ะแล้วเราก็อธิษฐานใบดวงนะคะที่เขาให้มา กรอกชื่อค่ะพอกรอกชื่อเสร็จแล้วเราก็มาอธิษฐานตามคำที่เขา บอกนะคะ ก็ฝากไว้ที่นี่ ฝากดวงไว้กับท่านนะคะ นี่ค่ะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเราก็ต้องขอเลขกันสักหน่อย ตรงนี้แล้วกัน นี่ค่ะ เราก็จุดค่ะ จุดค่ะ เขาบอกว่าโอ้หนักมากแค่พรมเดียว เราอยู่แม่กำปองแบบ
มาถ่ายรูปอย่างเดียว
อยู่บนรถนะคะ มีของขายแต่น่าจะแบบ เฟื่องฟูตอนกลางคืนอะนี่ไงน่าจะเหมือนแบบ ที่ไปเมืองเลยอะชื่อว่าอะไรนะ
ไอ้นี่ไงไอ้
เมืองเชียงคาน
เชียงคาน
ใช่ที่แบบขายของตามต่างๆนานาแล้วก็แบบกลางคืนก็คือ
นี่ไงกาแฟมีไหมไม่มี
แวะนอนโฮมสเตย์แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าวันนี้เราขับผ่านตอนกลางวันมันก็เลยจะเงียบกริบ เราอยู่ที่แม่กำปองนะคะก็คือเรามาตอนกลางวันเราก็เลยจะเลือกที่ไปคาเฟ่ที่เก๋กรุกันดีกว่าที่ให้นั่งแบบเก๋มากจะบอกว่ามันเย็นมากด้วยแล้วก็แบบ มีน้ำตกค่ะแต่เราพาไปดู น้ำตกตรงนี้ แล้วเขาก็มีสะพาน เชือกด้านบนนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนั้นกัน ก็คือทำงานจริงไม่ติงนังนะคะ แล้วก็วิวข้างหลังก็คือเป็นน้ำตกนานแม่ชะ tourism คนที่หนึ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปเดินกันค่ะ ที่นี่เขามีสะพานเชือกเขาบอกว่าให้ซื้อหนึ่งจะได้ขึ้นสะพานเชือกตรงนั้นเห็นสะพานเชือกไหม มันเสียวอยู่นะ แต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะรอดไหม
สะพานมันสั่น รอดค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่น้ำตกอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังจะเดินที่สะพานเชือกกลับไปที่จอดรถอ่ะคุณ tourism เดินโชว์ก่อนเลยค่ะ Hi แม่รอดฉันรอดอย่ามองลงไปเท่านั้นเองแต่มันสั่นมาก มันสั่น โชว์เปิดมือ โชว์ปล่อยมือเฉยเจ๊เดินไป <laughs> เย้ เดินเก่งมากค่ะคุณหญิง
คุณหญิงจะขอถ่ายรูปค่ะ โอ้แซ่บไม่เบานะคะคุณหญิง สวย เย้ เราผ่านสะพานนี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมดูคลิปทุกคน คนที่กลัวไม่มีค่ะ เรามันผู้กล้าหาญใช่ไหมแม่ แดดมันแรงแดดมันแรง ต้นไม้สวยต้นสีส้ม
สวยดิ
ที่ร้านเอกเป็ดพะโล้ค่ะทุกคนดูเป็ด เห็นเป็ดหรือเปล่า น่ากินมากเลยเยอะมากพี่หมูกรอบเอ็นเป็ดก็สั่งมานี่ค่ะ ดูข้าวเป็ดย่างนะคะเป็ดย่างน่ากินมาก แล้วเราก็สั่งนี่ตับและไส้กรอกไส้กรุบมีน้ำจิ้มด้วย เรามาชิมกันนะคะ อร่อย ชิมน้ำจิ้ม อร่อย น้ำจิ้มเส้นกรุบอร่อยมากตรงนี้อร่อยมาก กินอะไรกันดีคะ เขาบอกกระดูกอร่อย เราอยู่กันที่ใต้ติ่มซำค่ะ นี่ เราก็สั่งมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละสองอะไรแบบนี้นะคะ ก็เข่งละ29 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปกิน ขนมจีบดิบนี่กระเทียมเจียวแบบเยอะๆ อร่อย นี่ค่ะเราก็ซื้อดอกไม้จากตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมาไหว้ตรงนี้นะคะ อยู่กันที่มาสคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ในดวงจันทร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เก๋กรุบมากเห็นในรีวิวแล้ว นี่อันนี้สวยเราพาไปดู โอ้เราต้องมี คอนเทนต์อะไรแบบนี้ ไปต่อข้างในค่ะหรือ นี่ ร้านเขาอวกาศมาก อาวังกามากวุช นี่เหมือนอยู่อวกาศปะ เป็นเหมือนอยู่บนดวงจันทร์ถ่ายรูปตรงนี้อย่างสวย แล้วก็ได้หลายวิวมากที่นี่มีหลายวิวมาก ก็มี พระจันทร์อยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คาเฟ่พระจันทร์แล้วก็มีพระจันทร์ค่ะ เราอยู่บนดวงจันทร์บนนี้ แล้วก็มี photo booth ให้ถ่ายด้วยนะคะ เก๋กรุบไม่ไหว ทุกอย่าง 35 บาท กินอะไรกันดี
ใจกินอะไร
กินอะไรดีคะ กินอะไรดีคะ ทุกจาน 35 บาท Amazing เป็นไงคะ
ใจได้ใจ
ไปค่ะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะกินไปสักกี่จานกันเชียว เกี๊ยวซ่าเอ่ย โอโคโนโมยากิเอ่ย <laughs> ปลาทอด ทงคัตสึค่ะ อันนี้แฮมเบอร์โอ้ยอันนี้เบคอน อาซาบะย่างซีอิ๊ว ทงคัตสึ ไปค่ะ ลุยเกี๊ยวซ่า นี่เมื่อกี้โดนแม่โดไปแล้วหนึ่งชิ้น แม่บอกว่าอร่อย เรามาชิมกัน จิ้มน้ำจิ้ม มาหรอ ร้อนกรอบ อร่อยนะ
ถึงแม้จะได้บาซ่า
กินไอติมทอดชื่อดังกันค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เราเข้าตรงนะคะ
ใช่
แล้วเราเดินเข้าไปค่ะ มันคือซอย7อ่ะเดินเข้าไป พาเดินสิคะ เมื่อกี้เราเข้าไปมาแล้วด้วยรถเขาบอกว่าไม่มีที่จอด จอดได้แต่มอเตอร์ไซค์
ถึงแล้วค่ะหอมมาก อยากให้ได้กลิ่นจากตรงนี้นะคะ
ไปค่ะ รถเขาเก๋กรุมหอบค่ะ
ว่ามีน้ำมีเมนูน้ำด้วย
อุ๊ยกินอะไรดี ไอติมทอดค่ะและสตรอเบอรี่ ไม่ต้องพูดว่าไอติมทอดเจ้ารสสตรอเบอรี่เจ้าเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามันเป็นยังไง รสเป็นครีมหวานๆอร่อยอ่ะ อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่ เห็นไหม อร่อย อร่อยอ่ะต้องบอกว่าวิปครีมเขาดีมากวิปครีมแบบ
วิปครีม
ไม่ปลอมๆอ่ะวิปครีมแบบนุ่มอ่ะ
คือ แป้งเขาอะมันกรอบแล้วมันก็ฟูมากมันจะไม่เหมือนที่อื่นหรอก
อืม
ใช่
อร่อย หน้าตานะคะ ป้ากับลุงน่ารักมากเลยจ้า
อร่อยมาก
แป้งนุ่มมาก
อืม แป้งเขากรอบๆแล้วก็ฟู
ส่วนวิปปิ้งครีมก็คือ นัวมากอร่อย แบบดีกินอีกลูกปะ
อะไร
เอา เบิร์นเจ้า
เปิ้ลจ้า อันนี้คือรสอะไรนะไมโลนะ
ไมโล
คือมันของเรามากอะแล้วคือแบบแป้งก็คือนุ่มฟูแต่ว่ากรอบ แบบ ข้างในนุ่มเลย
ไอติม นี่แม่ซื้อผักอีกค่ะ นี่
เราคือแบบเหมือนก้อนๆอะ
รสนี้อร่อยกว่าสตรอเบอรี่อีก
อันนี้อร่อย
อร่อยมาก
คือเขาทอด
ไมโลเลยคอมเมนต์ค่ะ
ให้แป้งอะมีความกรอบแต่ข้างในอะก็คือแบบไอติมยังแข็งๆอยู่เลยอะรสครีมสุดๆอร่อยมาก สแปม
ร้านนี้เลยคอมเมนต์เมื่อกี้เรานั่งกินกันอยู่ที่โต๊ะนี้ตอนแรกอะก็แค่แบบเอ้ยทางผ่านอะไรเงี้ยโอ้โหอร่อยมากข้าวซอยคือดี ตอนหลังจากที่เรากินแกง ข้าวซอยและแกงเขียวหวานตรงนั้นเราเดินมาตรงนี้อะอะไรเครปอยู่กันที่เคบุฟเฟ่ค่ะ เริ่มต้นชิ้นละ25 บาทเท่านั้นไหนเราไปดูเมนูค่ะ
เมนูก็คือจุกๆมาก เราสามารถติ๊กได้หมดทุกอันเลยยกเว้นอันที่เขามีเพิ่มเงินตรงนี้เนาะ
แต่ใครอยากเพิ่มก็เพิ่มเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วถ้าเราจะแบบใส่ทุกไส้เลยก็ได้เหมือนกัน
อุ้ยถูกมากเลยนะถ้าอย่างนั้นนะเวลาเราซื้อแบบหมูหยองปูอัดไส้กรอกแฮมอย่างเงี้ยคือรวมกันหมดเลย25
ใช่ ก็คือ
บาทหรอ
ใช่ มีซอสพิซซ่าแล้วก็ซอสพริกเผาแล้วก็ข้างล่างก็เลือกซอสได้อีก
โอ้ my
ก็คือเลิศนะ
so คุ้มนะถ้าจะกินอะไรอุ้ยแต่เขามีเครปเย็นด้วยนะ
แล้วฉันน่ะ เครปถ้าเป็นเครปเย็น
นู่นเขาเขียนวีวิปปิ้งครีมท็อปปิ้งและไอติม
อ๋อ ใช่ แล้วก็อันเนี้ยก็สามารถใส่อะไรก็ได้เหมือนกันก็คือแบบเลิศนะ
และเธอจะ
ฉันเชฟร้อนฉันชอบกรอบ
เอ้ยกรอบหรือร้อนดีอะคุณหญิง
กรอบค่ะ
กรอบทีมกรอบทีมกรอบ
กรอบ
เมื่อกี้คือคนต่อคิวเยอะมากอุ้ยตอนนี้ก็ยังคิวเยอะอยู่
ฮัลโหล
เชียงใหม่ไนท์ไลฟ์ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะสั่งอะไรแล้วมันจะใหญ่เบอร์แค่ไหน เย้ ทีมกรอบค่ะทีมกรอบ
แค่บุฟเฟ่ค่ะสั่งไปเลยกี่ไส้ก็ได้ไม่อั้นจุกๆ 25 บาทเท่านั้น
ไปเดินนี่ไง ไปเดินพับพง ไปเดินบาเบียไปเดินดูบาเบีย
มาลองกันได้นะจ๊ะ
ป้าเดินมานะเว้ย
โอ้มาร้านข้าวต้มค่ะแดงสอง
น่ากินมาก
อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะป้าบอกว่าข้าวต้มอร่อย แล้วหมูหมูเมนูหมูหมูอร่อยแต่ไข่น่ากินมากอะไรอ่ะ ไปเราไปกินกันเดิน
ไปค่ะ
มาเลยมากินเลย
อันนี้คือข้าวต้มแดงสองใช่ไหม
เออ
อยู่กันที่ร้านโรตีนะคะ ตอนนี้
ชื่อ
ชื่อร้าน โซฟิดาโรตี
เขามีให้เลือกเยอะมาก
ซึ่งมีเมนูแบบจุกๆเลย และเมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือโรตีระเบิด เขาบอกว่าข้างในอ่ะจะมีทั้งนมทั้งเนยพันให้เป็นวงกลมอย่างนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแบบจุกๆแค่ไหน กินให้พุงระเบิดไปเลย
พุงระเบิด แค่นี้ก็คือ
นิดหน่อยไหนๆมาทั้งทีไง
already อันนี้คือโรตี
อันนี้ระเบิดจ้า
หมัก อ๋อระเบิด เอาไปตก เอาไม่ได้ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ว้าว นี่อันนี้โรตีระเบิดค่ะก็คือเขาจะ
โรตีระเบิดก็คือไส้ตอนเนี้ยก็คือระเบิดทะลักออกมา
อันนี้โรตีธรรมดาใส่โอวัลตินแล้วก็อันนี้เป็นโรตีชีส
โรตีชีสคือน่ากินมากอ่ะเดี๋ยว
ไหนถือซิ จะกินโชว์
กินโชว์ค่ะ
วิ
ดู
ดูชีสยืด
ความยืดของชีสนะเอาจริง
ความยืดของชี
มันปังนะ
ส
มันเป็นยังไงบ้างป้อนด้วยป้อนด้วยหนึ่ง
อร่อย
เออไหน
อุ้ยอันนี้ชีสเยอะไม่ให้
อุ้ย อะไรวะ
อร่อยอุ้ยผง
ผมอยากกินด้วย
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
ชีสอร่อยชีสอร่อย
อร่อยมากค่ะ มาทำกันนะคะ โรตีระเบิด
โรตีชีส
แม่กัดไปแล้วมันจะระเบิดในปาก
อืม อืม อร่อย ชีสอร่อยที่สุดเลย
เน่ธรรมดาที่ไหน